สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ
เอ้ยอย่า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 เอ้ยไปสเปนเก็บจะนี่ว้าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ก็จะ <laughs> นุ่นพี่ทำคลิปนะ
นั่งสัมภาษณ์
พี่ตีทำไร
กินขนมจีน
อยากโดนดราม่าไหมนี่
นั่งใกล้ๆทำไม
จะได้กินขนมจีนอร่อย
อ๋อจะได้กินเถอะ
น้ำจีน อาวุธเองไม่ลุกนี่เขาลุกกันหมดแล้วดิ
โต๊ะไปนั่งอยู่ข้างหลัง
เออ เอ้ยลุกลุกลุก
เดี๋ยวมาทางนี้เออเดี๋ยวมาทางนี้
มาพี่เอาเก้าอี้มาให้แล้ว
องศาอะไร
ลูกชิ้นหรือ
เออ
มองไม่แม่นั่งไม่ เออนี่แหละนั่งคุยกันเลย
เออ
นิสัยไม่ดี
เดี๋ยวสิสัม
อะไรคลิปนี้จะได้ดังๆงี้ตั้งคลิปอยากถ่าย
ผมไม่ได้จะถากเลยเอ้ยนางไอดีได้บอลไทยบัตรประชาชน นางไอดีได้บอลไทยบัตรประชาชน
ไปเอา กล้องพี่มาถือไปด้วย พี่เป็นคนถาม
กล้องพี่อยู่ไหน
เอานู่น เปิดตัวเลย
พี่จะเป็นคนถาม
อ๋อ
หยุดเลย ไม่จะเปิดตัว
เดี๋ยว
ไม่
ถาม ในกล้องไหน
นู่น
ดู
ใช่หรือไม่
ใช่ไหมอ่ะโอ้พี่ตีสองอันแล้วน่ะ
ใช่
เอาตัวนั้นมานั่งแล้วก็หนีบเอาไว้
ใครเนี่ยเสื้อขาวๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่นะคะทุกคนก็
อะไร
อยู่กับสาวนุ่นนะคะ
โอ๊ยตูดใหญ่เกินหรอก
แล้วก็
หนึ่งสอง นุ่นเอาออกเลย
เอาเห็นไฟบ่นี่
ออกไป
บอสตัวนี้แหละ
อันนี้ใช่ไหมพี่ตี
พี่มองนั่งไว้เลยขึ้นเหนียง ตายเดียว
นี่นะคะก็
ผู้บ่าวมาจากทางไหนเนี่ย
มูดเองเขินอะไร ซ้ำกล้องมุมเดียวกันนะครับ อ๋อถ่ายรูปนะครับ
อู้ของใครบ้างนี่
พี่ตีนุ่น น่ะมีการขยับเก้าอี้เองด้วยนะเอาเออ
ให้เขาท้ายครูก่อน
เอาออกแม่เสือไล่ๆนะแม่
เอาอีกรูปก่อน ไปพอไป
ไอคนกินขนมจีนเหรอ เปล่าก็
บอเด้นี่เขาทายคู่นี่นะ
เอ้ยหนูกดอะไรของหนูนะ ว้าว
กอดข้อแน่จักรูปกอดข้อแน่ กอดข้อแน่ไม่ได้รถมีครูด้วยนี่ รถมีครูด้วย
แม่หนูจะลงคลิปด้วยแม่
ไหว้ครูไง
เออ
พรีเซนเตอร์รถเรานะคะ
เออ
หนึ่งสอง
ยิ้มค่ะยิ้ม
โอเคสวย
นน
บูธเอ็งยิ้มดีๆว่ะ
ทำอย่างนี้หน่อย เร็ว
มาเร็ว
ๆใช่ เออ นั่นแหละ
เออมาหนึ่งสอง
เขาถ่ายเรายิ้มเฉยเลยอะอะไรวะเนี่ย
เขิน
เขาอีกโอ้ตายดอก
เขินแทนอ่ะ
อะไรเนี่ยทำไมเราอยากโสดเนี่ย
อะไรนะ
อะไรนะ
เปล่าค่ะ
อะไรเจ๊จ๋าบอกอยากโสด
เป็นคนโสดก็จะเป็นแบบนี้แหละ
กุ้ยกุ้ย
นั่งนั่ง
บอกกับแล้วกับไทยเนี่ย
บอกให้กุ้ยกุ้ย
อุ้ยไปว่าหยังล่ะบัดนี้
คุณเป็นว่าอย่างนางคนนึง
อ๋อ
ขี่คอ
อะไร เอ็งมองมาทางนี้เลยเอ็งยิ้มทำไม
อีกนะ
ดูกองเชียร์สินี่ดูกองเชียร์สินี่
บิดครับโอ้ผู้หนึงก็ได้
โอ้ยลมกำลังมากเว้ย
คนบ่เคยบ่เคยหยังเออ
แป๊บนึงนะครับ
นุ่นพี่นกบอกว่าปักอะไรนี่แหละ
มาหนึ่งสองโอเคสวย
ไม่รู้เห็นแค่ว่าปัก
ฝั่งนี้กินอย่างเดียวเลยค่ะปอกกินพอมาถือขากอง
ด่วนเด้อ
นั่นละโอเคหนึ่งสอง
เขาบอกไม่รีบถือต่อไป
ต้น mini heart เออมาโอเค
โทษปานนันเอิญ
mini heart บอกให้ mini heart พูดทั้งหลังเหมือนแหม
ของ มาสันวามาหอดมาหอดว่าได้ท่านได้กินได้หนูมาใส่ถือขากอง
ตอบแชทพี่นกก่อน
ขอบคนเด็กเลยว่ะ
นี่นะคะทุกคน
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยพี่ลูกขอถ่ายอยู่
บอเดี๋ยว จะไปถ่ายตรงหน้านั้นน่ะพี่
หน้าไหน
นั่นไหม
กูไม่อยากขายแล้วเหงื่อออกหมดแล้วเนี่ย
เปียกเบิดเรานี่
เสื้อข้างในเปียกเหมือนหรอจักก็เลยไม่กล้ารูดซิปลง
ยี่
มันเปียกใส่เสื้อขาวอีก
อะไรทางนู้นเขาเป็นอะไรกัน
อ๋อ
พี่
เอา
เอาคนหนึ่งเดินไปหาคนหนึ่งลุกออกนะเอาวุ้ใจร้ายวะ
ฮะเนี่ยก่อน
บ่าวเสื้อขาว
โอ้เขานัดกันใส่มาเสื้อขาวดำอุ้ยเขานัดกันมา
จะพูดเดียวไรพูดเงียบแต่
กินน้ำ
ให้กำลังใจคนที่ผ่าตัด
โอ้สวัสดีครับเจ๊โบครับสวัสดีครับ
พี่จ๋าอร่อยไหม
ส่วนศาสนาอบตอีกอย่างในสวัสดิการสวัสดี
อันนี้อร่อยจริงๆเหรอจริงจัง
เป็นไงล่ะ
ก็อร่อย
อุ้ยหอนเฮียง
ร้อน
อยากห่อไปกินที่บ้านด้วยต้องกินทั้งห่อ
นี่พี่เอ๋วพาอดใช่ไหม พี่เอ๋วนิสัยไม่ดีเด้อ พาพี่จ๋าอดนะ ดูอ่ะ เห็นไหมต้องได้ห่อหนาว คิดดูอ่ะ
อยากจะร้องไห้เลย หนูแรง
ดูอ่ะ ไม่ได้เจอตั้งนานแล้วพี่จ๋าจ่อยเอาจ่อยเอาหนาว
อะไรระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
เอ็งระแวงอะไร
กระด้าง กระด้างบุญกระด้างบุญมาอยู่คุณ
พี่โบ พี่โบ พี่โบไอ้นุ่น
พี่โบ ที่รักหนูเป็นยังไงบ้าง โน่นบอกว่าสู้ๆค่ะที่รักค่ะ
เรียมเรียมเรียมหนึ่งสอง
คุณนี่ยังเรา
ทำไม
เราจะถ่าย
ยกกระเป๋ามาพองเด้อ
ไปรถเร็วครับสาวนุ่นไปรถแล้วนะคะทุกคน แล้วก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย นี่นะคะ พี่ตีว่าดีจ้ะ นี่นะคะก็หลังจากร่วมงานเสร็จนะคะ ก็จะกลับแยกย้ายกลับบ้านนะคะกลับฐานเนาะ ก็แต่ละคันนะครับ มาจากหลายที่หลายทิศทาง เอ้า พี่จ๋าไอ้นุ่นเหรอ อ๋อ อ๋อ อยู่ข้างหลัง ไปแล้วค่ะ คันแรก บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยค่ะ ไปแล้วค่ะ พี่วุฒิเรา ซิ่งไปแล้วจ้า <laughs> ยังแรงอ่ะ เออนนท์เอ็งไม่มาถ่ายรูปเมื่อกี้
นอนจากสามรอบเด้อ
โบกมือบายบายนะคะ เสื้อเหลืองนะครับ ก็
คนทางไกลก็เดินทางปลอดภัยนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปครับ ไปค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ